สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Sakdinon Channel เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็กลับมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Stickman สงครามยึด แผ่นดินเหมือนเดิม งั้นถ้าไม่เสียเวลาก็เริ่มเล่นกันดีกว่าครับผม มาตอนที่แล้วเราได้ ยึดแผ่นดินนักธนูแล้วก็รอดจากการซุ่มโจมตีไป ไม่ได้รอดเด็กก็คือแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งแต่รอบนี้ เรามาปะทะกับนักดาบ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มต้นขึ้นแล้ว ข้ามเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดแบบดูดูไป เร็วเกินเพื่อน เร็วเกินเร็วเกิน เราก่อนก็ได้ เริ่มที่เหลือก็เล่นขุดยาวๆไปขุดไปขุดไปขุดไปยาวๆยาวๆงั้นผมขอตัด ไปแบบไปตอนที่มีอะไรน่าสนใจกันอย่างเช่นแบบโดนบุกอะไรประมาณเนี้ยจำนวนดี อืม เยอะเป็นพิเศษและเริ่มจะสวยแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้เราเหลือกันแค่นี้ ยังมีจำนวนที่น้อยๆอยู่ ถ้าเกิดโดนลุมขนาดเนี้ย น่าจะไม่รอด ไหนดูจำนวนดีอืม เยอะเป็นพิเศษนะ แต่ไม่เป็นไรถึงแม้กองทัพเราจะน้อยแต่เราก็ยังสู้ไหวอยู่ดี ถ้าเกิดมันไม่เลือกบุกออกมากันนะ อืมสู้ๆแล้วกันไหนๆก็ไอ้นี่แล้ว จะบรรลัยกันหมดแล้ว อือหือ อือหือมาดิเลี้ยงเป็นแถว เลี้ยงเป็นแถวเลี้ยงเป็นฉากเรียบร้อยปูพรมเลยครับธนูปูพรม ธนูปูพรมไปแสนเป็นหมื่นเป็นล้านธนูเป็นสิบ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 ดอก มาใครเข้ามาโดนหมดรับหมดรับศึกหมด เรียบร้อยตอนนี้เรียบร้อย ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำได้แค่ยืนกัน ยืนกันเฉยๆเลย เรียบร้อยไม่รอดละไม่รอดละจบละชนะละชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วทำไม damage นี้ก็สามอ่ะ ชนะแล้วชนะชนะเลยชิวๆแล้วชิวๆชิวๆ โอเคเรียบร้อยชนะ แม่โหมดยากมากนี่ ไม่ต่างกับโหมด easy เลย โหมด easy มันยังไงนะ มันคือแบบอะไรวะ ลุมกินโต๊ะอะ เรียบร้อยชนะ ชนะเรียบร้อย เรียบร้อยจบจนได้ นักดาบถูกขับไล่ จากบ้านเกิดแล้วหนีไปที่เนินเขาแล้ว ฉันสงสัยจังเลยว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณได้พบเขาพวกเขา ไม่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนแหละน่าจะมีครั้งต่อไปอย่างเช่นครั้งสามครั้งสี่ อาจจะละมั้ง คุณปลดล็อกนักดาบ สเปียร์ตัน อันทรงพลังเป็นที่รู้จัก ว่าเป็นทหารราบที่สวมใส่ชุดเกราะหนัก และได้ รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี พวกเขาพร้อม กับหอกที่สามารถขว้าง หรือใช้แทงได้ทำลายรูปปั้นสเปียร์ตัน มา มาเริ่มกันเลย หวังว่าจะไม่ยากเกินนะ สเปียร์ตัน ตัวละครที่ ไม่เก่ง ตัวละครที่โคตรขี้โกง ตั้งแต่ part ตั้งแต่ part แรก part แรกโดนพวกอินเดีย เบิร์ดกะโหลก เบิร์ดกะโหลกไปจนสะสม จับส่งเกิดใหม่รอบหนึ่ง แต่แต่รอบนี้ มีนักดาบแล้ว นี่ นักดาบ มีนักดาบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณก็แค่แบบ เสกมาเยอะๆ เสกจนกว่าจะเต็มอ่ะ แล้วค่อยไปสู้รบอ่ะ เอาง่ายๆเลย อ๋อ เริ่มบุกแล้วสินะ บุกมาบุกกลับไม่โกง มา damage สี่สิบแปด damage สิบเก้า มาใกล้จะชนะ damage เยอะมหาศาลล้านแปดอะ ร้อยเรียบร้อยไม่รอดแล้วเพื่อน ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีเพื่อน ใจเย็นก่อน กลับดีกว่า แน่ หนีเลยนะ แหม ไม่กล้าสู้นี่หว่า ไม่กล้าสู้เลยนี่หว่า โธ่ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เพื่อน ใจเย็นๆก่อน ถ้าเกิดจะสู้อะ เอาไม้ครบก่อนเถอะ หรือมันก็บุกบุกไปแหละ ไป let's go ไปเลย ควบคุมด้วย ควบคุมเรียบร้อย damage คูณสอง คูณสองหรือไม่ ไม่รู้ แต่รู้คือน่าจะคูณจริง มาได้เวลางัดป้อม ไม่ งัดรูปปั้น ศาสนาใช่ไหม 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 งัดรัวๆ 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 เอา ป้อมแทะได้ทีละสาม ทีละสาม ไม่ต้องกลัว ถึงแม้มันจะแทะไม่ได้ แต่เราก็สู้ได้สุดชีวิต แล้วตอนนี้ทำไมถึงตัวละครเราเริ่มน้อยลงวะ รู้สึกแปลกๆไม่น้อยดีกว่า โอเคไม่น้อยไม่น้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว จบแล้วชนะแล้วชนะแล้วจบแล้ว จบแล้วเรียบร้อย เหรอแล้วนี่บอกแล้วกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มันบ้า มัน มันบ้าแล้วสเปียร์ตัน ผู้ ยิงธนูพวกนั้นเทียบ กับอำนาจของอาณาจักร ที่กำลังเติบโตขึ้นคุณไม่ได้เลย ต่อไปก็ปลดล็อกสเปียร์ตันสเปียร์ตัน อ่ะฮะ ลงขึ้นเพื่อในการขว้างหอกส่วนที่เหลือก็ทำตามปกติไม่มีคลิกสุดท้ายการตอบโต้ของนักดาบ ที่เหลืออยู่พยายามกู้ดินแดนของตนคืน และกำลังส่งทุกอย่างที่พวกเขา มีมาหาคุณ เอาชีวิตรอดจากการโจมตี โต้ตอบของ นักดาบ เดี๋ยวรอบนี้เป็นไร อ๋อ เป็นไม้เลย เออเพื่อนไม่รู้หรือว่าไม้จะมาสู้ได้กับดาบทองหึ ดาบทอง ไม้แก มันบางเกิน มันทำไม่ได้อยู่แล้วทำได้อย่างเดียวคือแบบถอนหายใจอ่ะ ก็จะแบบ เฮ้ยเหนื่อยจริงเลยชีวิต ต้องเอาไม้มาสู้กับดาบทอง อะไรไปเนี่ย มันยังคิดที่จะต่อต้านอีกเหรอหรือว่ามันจะไม่จบศึก มันจะไม่ยอมยอมแพ้จนกว่า พวกมันจะไม่รอดหมดอ่ะ โอ้ มันจะได้นิดเดียว เดี๋ยวรอแล้วครับผมบุกสิครับผมจะอยู่ให้โดนจะอยู่ให้โดนเบิร์ดแล้วไง มันแค่พวกมันแค่แค่ถือไม้เฉยๆ จะมาสู้กับดาบทองได้ไง ร้อยชนะแล้ว นะ ก็จะไม่ ชนะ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  โอเค ชนะชนะชนะโอเคโอเคสู้ได้สู้ได้ สู้ได้สู้ได้สู้ได้โอเคเอาไม่ได้ละ เดี๋ยวกลับไปก่อน กลับไปกลับไปกลับไป ลงมาสู้ลงมาสู้เลย เรียกซอมบี้เรียก ผีวิญญาณ นักขุดต่อสู้ต่อสู้ด้วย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  ชนะเรียบร้อย เรียบร้อยจบ คุณได้กำจัดเหล่านักดาบแล้ว ตอนนี้รีบเดินหน้าไปโจมตีพ่อมดกัน โอเคครับผม งั้นผมขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ตอนหน้าก็จะเป็นศึกต่อไปนะครับผม งั้นถ้าเกิดไม่มีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับผม งั้นถ้าไม่เหลือแล้วก็สวัสดีครับ